เคยรู้สึกไหมคะว่าแบบ ยิ่งเราพยายามทำงานหนักๆ เร่งเครื่องมากๆ เนี่ย มันเหมือนยิ่งเหนื่อย ยิ่งหมดแรงเร็วขึ้น เหมือนวิ่งชนกำแพงตลอดเลย
ใช่เลยครับ
จนบางทีก็สงสัยนะคะว่า เอ๊ะการโหมงานหนัก หามรุ่งหามค่ำเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไปก็ได้ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมากๆค่ะ ที่อาจจะพลิกมุมมองเรื่องนี้ไปเลย จากบทสรุปของหนังสือทำงานได้ผลเริ่มต้นที่รู้สึกดี หรือ Feel Good Productivity นะคะ ของคุณอาลี อับดาลที่เป็นทั้งคุณหมอแล้วก็ยูทูบเบอร์ดังด้วย
ครับ ใช่เลย คือแนวคิดเดิมๆที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมาเนี่ย มันจะเน้นว่าต้องทุ่มเท ต้องกดดันตัวเอง สู้กับเวลาตลอด แต่มันมักจะมองข้ามเรื่องสำคัญไป คือเรื่องของความรู้สึกเราเองนี่แหละครับ ผลที่ตามมาก็อย่างที่เห็นกันเยอะเลย คือภาวะ burnout หมดไฟกันเป็นแถวๆ มันก็เหมือนเราขับรถนะครับ แต่ไม่เคยดูเกจน้ำมัน ไม่เคยสนใจสัญญาณเตือนอะไรเลย ขับไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็ดับกลางทางเอาดื้อๆ กลายเป็นเหมือนหุ่นยนต์ทำงานไปวันๆ
อืมหืม ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ งั้นวันนี้เราจะมาสำรวจกันนะคะว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงบอกว่า การรู้สึกดีเนี่ยแหละ คือจุดสตาร์ทที่แท้จริง ไม่ใช่แค่รางวัลตอนท้ายของการทำงานที่มีคุณภาพ
ใช่ครับ หัวใจหลักเลยนะ คือการพลิกสมการในหัวเราเลย จากเดิมที่คิดว่าต้องทำงานให้ดีก่อน แล้วเดี๋ยวจะรู้สึกดีเอง เปลี่ยนเป็นต้องรู้สึกดีก่อนสิ ถึงจะทำงานได้ดี คือต้องรู้สึกดีนำไปก่อน เพราะว่าสมองส่วนหน้าของเรานะครับ ที่ใช้คิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา หรือใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันจะทำงานได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในภาวะที่ไม่เครียดไม่กดดัน มันเหมือนการปลดล็อกศักยภาพที่เรามีอยู่แล้ว แทนที่จะแบบรอให้งานเสร็จแล้วค่อย happy เราสร้างความรู้สึกดีๆ เนี่ย ให้เป็นพลังขับเคลื่อนงานตั้งแต่แรกเลย
โห ฟังดูเป็นการปรับฐานความคิดครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วเราจะเริ่มสร้างความรู้สึกดีที่ว่าเนี่ยได้ยังไงบ้างล่ะคะ หนังสือเขามีกรอบความคิดหรือแนวทางอะไรแนะนำไหมคะ
จากพื้นฐานสุดๆ เลยก็คือเรื่องพลังงานหรือ energy แน่นอนเรื่อง basic อย่างกินดีนอนพอออกกำลังกายอันนี้สำคัญอยู่แล้วคงต้องย้ำมาก แต่ที่ลึกไปกว่านั้นคือการเข้าใจแล้วก็บริหารพลังงานของตัวเองจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่การบริหารเวลา เคยสังเกตไหมครับว่าบางช่วงของวันเนี่ยเราจะหัวแล่นมาก คิดงานอะไรก็ออกง่าย ๆ แต่บางช่วงนี้แบบสมองตื้อคิดอะไรไม่ออกเลย เราก็ควรจะจัดสรรงานที่มันต้องใช้พลังสมองเยอะๆเนี่ยไปทำในช่วงที่เราพีคจริง ๆ ครับ ช่วงที่พลังงานเราสูง
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ไม่เคยคิดมุมนี้เลย ส่วนใหญ่มัวแต่จัดตารางตามเข็มนาฬิกา ไม่ได้ดูพลังงานตัวเองเลยจริง ๆ แล้วนอกจากการดูแลร่างกายทั่วๆไปแล้ว มีอะไรอีกไหมคะที่ช่วยเติมพลังให้เราได้อีก
มีครับ คือการหากิจกรรมที่มันเติมพลังใจให้เราได้จริง ๆ อาจจะเป็นงานอดิเรกที่เราทำแล้วแบบลืมเวลาไปเลย การได้ไปอยู่กับธรรมชาติ หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เราผ่อนคลาย หรือแม้แต่การพักผ่อนแบบจริง ๆ จังๆ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับ หนังสือเขาเน้นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเสียเวลานะ แต่เป็นการลงทุนด้านพลังงานให้ตัวเองครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ พอเรามีพลังงานเต็มที่แล้ว ด่านต่อไปที่คนส่วนใหญ่มักจะเจอคืออะไรคะ
ก็คือเรื่องการเอาชนะอุปสรรคครับ overcoming obstacles ซึ่งบ่อยครั้งเลยนะครับ อุปสรรคมันไม่ได้อยู่ข้างนอกหรอก มันอยู่ในใจเราเองนี่แหละ พวกความกลัวต่างๆ กลัวทำได้ไม่ดี กลัวล้มเหลว หรือการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ หรือแม้จะพวกที่แบบชอบความสมบูรณ์แบบมากๆ perfectionism อะครับ ที่ทำให้ไม่กล้าเริ่มลงมือทำสักที สิ่งสำคัญคือต้องรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกพวกนี้ของเราก่อน
แล้วพอเรารู้ทันแล้ว มีเทคนิคอะไรที่พอจะช่วยให้เราก้าวข้ามมันไปได้บ้างไหมคะ
มีหลายวิธีเลยครับ ในหนังสือก็แนะนำไว้อย่างเทคนิคที่เรียกว่า gamification คือเปลี่ยนงานที่อาจจะดูน่าเบื่อ ให้มันกลายเป็นเหมือนเกม มีเป้าหมายย่อยๆ มีแต้ม มีรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ให้ตัวเอง มันช่วยลดแรงต้านในใจได้ดีเหมือนกันนะครับ หรือลองใช้กฎ 2 นาทีก็ได้ครับ ถ้างานไหนมันใช้เวลาน้อยกว่า 2 นาที ให้ลุกไปทำเลย ไม่ต้องคิดมาก ลดการผัดวันประกันพรุ่ง หรือบางทีก็แค่ตั้งเป้าหมายว่า เอาแค่พอใช้ได้ก่อน ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบทุกอย่าง มันก็ช่วยให้เรากล้าเริ่มมากขึ้น อีกอย่างที่สำคัญมากๆ คือการปรับ mindset หรือคำพูดที่เราคุยกับตัวเองในใจ จากที่เคยคิดว่าโอ้ยากจังทำไม่ได้หรอก ลองเปลี่ยนเป็น เออ ลองดูหน่อยสิ น่าจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ จากเรื่องนี้บ้างนะ อะไรแบบเนี้ยครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่ปรับการกระทำ แต่ต้องปรับวิธีคิด ปรับมุมมองข้างในด้วย ทีนี้พอเรามีพลังแล้วเอาชนะอุปสรรคภายในใจได้แล้วทำยังไงให้มันยั่งยืนล่ะคะ ไม่ใช่ทำได้แป๊บๆ แล้วก็กลับไปหมดไฟอีก
นั่นแหละครับ คือส่วนที่ 3 ส่วนสุดท้ายคือความยั่งยืนหรือ sustainability อันเนี้ยเป็นการมองเกมยาวแล้วครับ ต้องรู้จักสร้างขอบเขต หรือ boundary ที่ชัดเจนให้ตัวเอง ต้องกล้าที่จะปฏิเสธงานหรือคำขอร้องต่างๆ ที่มันอาจจะไม่สำคัญจริง ๆ หรือมันเกินกำลังเราไปกำหนดเวลาเลิกงานที่แน่นอนไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ มันเหมือนเราสร้างกำแพงป้องกันตัวเอง ไม่ให้ความเครียดหรือภาระงานมันไหลเข้ามาท่วมตัวเราตลอดเวลาครับ
การจัดสภาพแวดล้อมการทำงานก็น่าจะมีส่วนช่วยด้วยใช่ไหมคะ เช่นแบบจัดโต๊ะให้น่านั่ง มีมุมสบายๆ ไว้พักสายตาบ้าง
ถูกต้องเลยครับ สภาพแวดล้อมนี่มีผลต่อความรู้สึกเราโดยตรงเลย และอีกเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่คนมักจะมองข้ามไป คือการวางแผนพักผ่อนอย่างจริงจังครับ ไม่ใช่แค่รอให้เหนื่อยจนล้าไม่ไหวแล้วถึงค่อยพัก แต่มองว่าการพักผ่อนเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพเลยนะ เปรียบเทียบเหมือนนักวิ่งมาราธอนนะครับ เขาต้องมีจังหวะผ่อนจังหวะเร่ง ถึงจะวิ่งเข้าเส้นชัยได้ การพักผ่อนก็เหมือนจังหวะผ่อนที่จำเป็น เพื่อให้เรามีแรงวิ่งต่อได้ในระยะยาวครับ
ปินด้วยค่ะ มีประโยคนึงในหนังสือที่สรุปแก่นเรื่องนี้ได้ดีมากๆ เลยชอบมากค่ะ เขาบอกว่า "The ultimate aim of productivity is not to do more things, but to do more of what matters to you." ก็คือเป้าหมายสูงสุดของผลิตภาพหรือ productivity เนี่ยไม่ใช่การทำอะไรต่อมีอะไรให้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่เป็นการได้ทำในสิ่งที่มีความหมาย มีความสำคัญจริง ๆ กับตัวเราให้มากขึ้นต่างหาก
แต่คือการที่เราได้เลือกทำในสิ่งที่มันสำคัญจริง ๆ และทำมันด้วยพลังจากความรู้สึกที่ดีจากข้างใน ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่ทั้งผลงานที่มีคุณภาพ และความสุขที่มันยั่งยืนกว่ามาก ๆ ครับ ถ้าจะให้สรุปข้อคิดสำคัญสำหรับยุคนี้จากแนวคิด Feel Good Productivity เนี่ยนะครับ ก็คือ 1. ความรู้สึกดีไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย แต่มันคือเชื้อเพลิงสำคัญเลยในการทำงาน 2. คุณภาพงานที่ดีมันเกิดจากสภาวะจิตใจที่ดีของเรา ไม่ใช่แค่จำนวนชั่วโมงที่เราทุ่มลงไป และ 3. ชีวิตที่สมดุลหรือ work life balance เนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายเพ้อฝันที่ไกลเกินเอื้อมนะ แต่มันคือกลยุทธ์สำคัญเลยครับ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ
ฟังแล้วได้มุมมองใหม่ที่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าการรู้สึกดีมันคือจุดเริ่มต้นของผลงานที่ดีอย่างที่ว่าจริง ๆ ก็อยากจะชวนคิดต่อนะคะว่า แล้วมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่เราแต่ละคนพอจะเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ไหม เพื่อค่อยๆ เติมความรู้สึกดีๆ หล่อเลี้ยงใจให้กับการทำงานของเราเองในแต่ละวันค่ะ ก็นับว่าเป็นแนวคิดจากหนังสือทำงานได้ผลเริ่มต้นที่รู้สึกดีที่ชวนให้เรามองการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตในมุมที่ต่างออกไปนะคะ มันไม่ใช่แค่เทคนิคเพิ่มผลผลิตธรรมดา แต่เหมือนเป็นกรอบคิดหรือปรัชญาในการสร้างสมดุล เพื่อให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความสุข แล้วก็ยั่งยืนไปพร้อม ๆ กันค่ะ